สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานดูดีการ์เด้นโฮมนะครับ ดำเนินงานนะครับ และปฏิบัติงานหน้าที่อยู่ที่ ซอย ประชาร่วมใจ นะครับ แถวท่าข้าม ประชาอุทิศ 76 นะครับ ซึ่งพื้นที่วันนี้นะครับเฉกเช่นเดิม ทีมงานก็ นำรถแบ็คโฮนะครับ 135 มาเคลียริ่งพื้นที่นะครับประมาณ 1 ไร่นะครับ เนื่องจาก เจ้าของพื้นที่นั้นนะครับต้องการที่จะเคลียริ่งพื้นที่ก่อนนะครับ ว่าพื้นที่มีขนาด ชัดเจนแค่ไหนนะครับ เพื่อหาหลักเขตหลักหมุด นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมี 2 แผนนะครับก็คือพัฒนาที่ดินรกร้างให้กลายเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับ เพื่อลดภาษีที่ดินว่างเปล่า นะครับ ก็จะมีการปลูกกล้วยหรือมะม่วงนะครับ แต่ขณะเดียวกันอีกใจหนึ่งนะครับของลูกค้านะครับที่คุยกันก็คือต้องการที่จะถมดินเพิ่มนะครับ จากเดิมก็คือ ดินนั้นนะครับเคยถมมาแล้วนะครับ แล้วก็ถมเท่าถนน จะต้องการถมเพิ่มนะครับให้สูงขึ้นประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ถมเสร็จแล้วค่อยปลูกกล้วยหรือพัฒนา เป็นที่ดินเพื่อการเกษตรต่อนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับที่ดินว่างเปล่า หรือจะพัฒนาที่ดินไม่ว่าจะเป็นปลูกกล้วยนะครับปลูกมะม่วงนะครับพืชผลทางเกษตรทางการเกษตร หรือว่านะครับจะถมที่ดินเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาปรึกษาเราได้นะครับ จากทีมงานดูดีการ์เด้นโฮมนะครับ เบอร์โทร 0967328881 ครับ